สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องขาเจอกันตอนบ่ายๆค่ะพี่น้องขาวันนี้วันศุกร์ค่ะพี่น้องขายินดีต้อนรับพี่น้องนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้องขา ข้าวนอกนาวันนี้มาทักทายตอนบ่ายๆไม่ได้ทำงานกับพี่น้อง ไม่ได้ทำงานกับ Khawnorkna ไม่สบายค่ะพี่น้องค่ะ สืบเนื่องมาจากอะไรพี่น้องทราบไหมคะ สืบเนื่องมาจากอะไร จำได้ไหมคลิปเมื่อวานกับพี่น้องขาที่ Khawnorkna ไปทำงานนะคะพี่น้อง Khawnorkna ไปทำงานไปกับจักรยาน มันเป็นบ้านส่วนตัวแล้วทีนี้อากาศมันดี 30 องศา 30 เมื่อวานนะ 29 30 องศา คนเขาก็ไม่ขี่รถกันนะพี่น้องขาไม่ขี่รถ แล้วทีนี้ที่ไปอ่ะ 5 กิโลนะ ขับรถจักรยานไปกับจักรยาน 5 กิโล กลับก็ 5 กิโลไงคะพี่น้องค่ะว่ามัน relax มันสบายเพื่อสุขภาพผ่านไปในป่า ทางในป่าพี่น้องก็เห็นอยู่แล้ว แต่เราไปแบบตะแยงอะนะไปแบบตะแยงมันไม่ถึง 5 กิโลประมาณ 4 กิโลนะ เรารู้จักลัดเลาะไปอะค่ะพี่น้องมันเป็นทางลัดเลาะไปได้อะค่ะ ก็เลยดีใจจะไปอยากไปด้วยเพราะว่า อยากขี่จักรยานไป เพราะว่ามันไม่มีดอกไอ้นั้นที่มันเป็นเหมือนสำลีแล้วอ่ะสำลีขาวๆที่มันว่อนไปในนั่นหมดเลยอ่ะพี่น้องมันไม่มีเป็นดอกไม้สำลีที่มัน ว่อนไปในอากาศอ่ะนะก็เลยไปกับจักรยานกับพี่น้องพอตอนไปรู้สึกแล้วแหละว่าหนักหนักหนักในอกอะนะพี่น้องขาหนักพอทำงานก็รู้สึกว่า มันร้อนร้อนมันไม่ใช่เพราะอากาศนะพี่น้องไม่ใช่เพราะอากาศร้อนร้อนแบบภูมิแพ้ค่ะพี่น้องขา มันร้อนร้อนแล้วก็มันหนักหนักในอกมันหายใจไม่ค่อยสะดวกตอนทำงานนะ แต่จริงในบ้านมันเย็นอยู่นะพี่น้องเพราะเขาปิดม่านหมดมันเย็นอยู่ แล้วทีนี้พอนั้นก็ ทำเสร็จก็กลับไงครับพี่น้องพอกลับนั่นแหละเมื่อวานกลับมาถึงแน่นหน้าอกหมดเลยกับพี่น้องรีบอาบน้ำแล้วก็มีน้ำมูกน้ำตา แล้วก็ยาก็เอาไม่อยู่ คิดว่าขี่จักรยานไปเห็นคนอื่นก็ขี่ก็อยากสนุกด้วยอะค่ะพี่น้องขาลืมไปเลยว่าเออสงสัยมันจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราขี่ไปไม่ได้มันระยะทางมันไกลเกินทั้งที่ใส่แว่นตาแล้วนะใส่ปิดไม่ให้มันเข้าตา อะไรอย่างเงี้ยขี้ฝุ่นขี้อะไรอะค่ะพี่น้องนั่นแหละก็เลย ในตามีความรู้สึกว่าเหมือนกับมี ดอกหญ้าดอกอะไรมาจิ้มอยู่ตลอดเลย มันจะคันมากค่ะพี่น้อง แล้วเมื่อวานเมื่อคืนก็หายใจไม่สะดวกนะ ไม่ออกนะ แน่นหน้าอกมากเลย พี่บ่าวก็เลย หั่นหอมแดงอะนะ ใส่ถ้วยแล้วก็ไป ตอนเที่ยงคืนแล้วแหละ ใส่ถ้วยแล้วก็ไปวางที่ข้างเตียงค่ะพี่น้องค่ะไปวางที่ข้างเตียงมันจะได้โล่งคนเนเธอร์แลนด์ก็ทำอย่างนี้ค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้ก็นั่นแหละก็หยอดตาน้ำยาหยอดตาหมอเขาก็ให้มาแล้วอะค่ะพี่น้องค่ะก็เมื่อคืนอาการหนักมากเลย ตกใจนะนึกว่าตัวเองอะจะตาย <laughs> จะตายค่ะพี่น้องค่ะนึกว่าตัวเองจะตายเพราะมันแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกค่ะพี่น้องแล้วมันรู้สึกว่ามันแน่นเป็นเส้นไปอะเนาะเป็นเส้นเหมือนกับว่าเลือดสูบฉีดไม่ดีอะพี่น้องค่ะนั่นแหละ น่ากลัวจังเลยอะมัน ก็อยากไปกับจักรยานน่ะนะก็นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็เลยมาบอกกล่าวซึ่งมาทักทายตอนบ่ายไงตอนนี้ตอนบ่าย ก็อาบน้ำเสร็จก็ซื้อแตงโมมาหลายหลายวันแล้วรู้สึกว่าวันพฤหัสซื้อแตงโมมายังไม่ได้ผ่าเลย ก็เมื่อกี้ผ่าแตงโมแดงแดงแตงโมไม่มีเม็ดกับพี่น้อง แตงโมไม่มีเม็ดมาค่ะ มาลองชิมดูสิว่ามันจะหวานหรือเปล่า ชิมดูสิ มันจะหวานไหม อืม หวานกับพี่น้องค่ะ หวานอยู่ นั่นแหละกับพี่น้องค่ะ ต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะ บางทีเรานึกว่า ดอกไม้นั้นนะดอกที่เป็นอะไรอะพี่น้องเป็นฝุ่นฝุ่นเหมือนสำลีอะมันไม่มีแล้ว แต่ก็ มันยังเป็นอีก เพราะว่าตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกนะ ตอนที่ไปอะมีความรู้สึกว่ามันหนักหนักตอนที่ไปยืนอยู่ในป่าค่ะพี่น้องแต่ป่ามันจะโล่งมากเลย ก็ต้องดูแลสุขภาพรอดตายไปอีกแต่ ไม่เป็นไรแล้วค่ะ พี่น้องรอดตายไปค่ะ ก็เลยมาทักทายบอกกล่าวกับพี่น้องค่ะ กินแตงโมอ้าวหล่น หวานดีอยู่ แตงโมนี้หวานค่ะ หวานดีอยู่ ไม่มีเม็ด ก็ลดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตามจริงมัน4ยูโร50แต่ลดเหลือ2ยูโรค่ะพี่น้อง อร่อยอยู่ค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนนะไม่ได้เป็นนะคะ ไม่เป็นนะ เมื่อก่อนนะไม่เป็น เป็นแต่แพ้ฝุ่น แพ้ฝุ่น เมื่อก่อนไม่แรงขนาดนี้นะ จาม แล้วก็มีน้ำตาไม่แรงขนาดนี้ แต่หลังจากเนี่ย 4-5 ปีนี้มาค่ะพี่น้องขามันแรง มันแรงจนถึงขนาดว่าขี่จักรยานไปในป่าไม่ได้อะลองคิดดูสิ แต่ไปเดินในป่าทุกวันนะคะ พี่น้องขับรถไปนะคะ ขับรถไปแล้วไปเดินช้าๆนะบางทีก็ถ้าฝนตกก็อยากเดินเร็วๆนะถ้าฝนตอนนี้ฝนมันไม่ตก ก็เลยมันมีฝุ่นละอองเยอะดอกไม้มันก็มาเรื่อยๆทุกต้นนะมันก็มาเดือนนี้มาต้นนี้ เดือนนั้นมาต้นนั้นนะดอกไม้มันก็มาเรื่อยๆแหละพี่น้องมันยังไม่จบจนโน่นแหละจนถึงฤดูใบไม้ผลินู่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็หมดช่วงนั้นแหละ นั่นแหละก็เลยมาทักทายนะกลัวมันต้องมาทักทายทุกวันน่ะนะ ไม่มาทักทายเดี๋ยวก็คิดถึงอ่ะพี่น้องคิดถึงอ่ะถึงไม่สบาย ก็มาทักทายปวดหัว ปวดหัวก็มาทักทายแพ้ เกสรดอกไม้แพ้ฝุ่นนี่มันจะปวดหัวนะแล้วเหมือนกับว่าเป็นหวัดแต่ไม่ได้เป็นหวัดนะพี่น้องแล้วเสียงมันจะแหบแหบนะเสียงมันจะแอบแอบนะคะพี่น้องกา นั่นแหละพี่น้องดีใจนะคะ ที่ Khawnorkna ดีใจมากๆที่ได้มาทักทายพี่น้อง แล้ว Khawnorkna ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกนะพี่น้องกาเจอกันใหม่อีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่น้องยังไงก็ฝากช่องของ Khawnorkna Netherlands นี้นั้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ